สวัสดีครับก็มาพบกับวิดีโอที่จะมาแนะนำทิปและก็เทคนิคการใช้งานคอมพิวเตอร์ในชีวิตประจำวันกันนะครับสำหรับวันนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการปริ้นรูปนะครับจากไลน์ในคอมทำยังไงนะครับเผื่อบางท่านอาจจะมีการส่งรูปภาพนะครับจากโปรแกรม Line นะครับแล้วก็ ต้องการที่จะเอาภาพนั้นมามาปริ้นจะทำยังไงนะครับก่อนอื่นนะครับท่านก็จะต้องมีแอปนะครับนะแอปพลิเคชัน Line for พี ซี นะครับในคอมก่อนนะครับ ตัวอย่างก็ผมก็จะมีอยู่แล้วนะครับถ้าไม่มีนะครับท่านสามารถที่จะดาวน์โหลดแล้วก็เอามาติดตั้งลงในเครื่องได้เลยนะครับ เสร็จแล้วท่านก็ ถ้ามีโปรแกรม Line พี ซี ในคอมแล้วนะครับท่านก็เปิด โปรแกรม Line ขึ้นมานะครับ แล้วก็คลิกเข้าไปหาเพื่อน ดับเบิลคลิกเข้าไปหาเพื่อนคนที่ส่งรูปภาพมานะครับ ตัวอย่างของผมก็จะเห็นลักษณะเนี้ยนะครับก็จะมีรูปภาพขึ้นมานะครับ ทีนี้วิธีการปริ้นทำยังไงนะครับเนื่องจากโปรแกรม Line เราไม่สามารถที่จะปริ้น ภาพออกไปได้เลยนะครับ ไปปริ้นออกจากโปรแกรม Line แล้วก็ไปปริ้นออก ได้เลยนะครับเราต้องทำทำการดาวน์โหลดก่อนนะครับดาวน์โหลดภาพจาก Line ก่อนนะครับวิธีการก็คลิกขวานะครับ ตรงรูปภาพนั้นๆนะครับ แล้วก็เลือกเป็น Save As นะครับนะ Save As นะครับก็ไปตรง ที่เก็บนะครับนะที่เก็บ ไฟล์ที่เราต้องการนะครับนะผมจะเอาไปเซฟไว้บนเดสก์ท็อปนะครับนะเสร็จแล้วก็เซฟนะครับนะเซฟปุ๊บนะ พอเซฟเสร็จนะครับมันก็จะมีรูปภาพ ถูกโหลดนะครับเข้ามาในเครื่องของเรานะครับ ทีนี้วิธีการปริ้นทำยังไงนะครับนะ ก็ คลิกปุ่มเมาส์ข้างขวานะครับนะ แล้วก็เลือกปริ้นนะครับนะปริ้น นะ ตัวนี้มันก็จะโชว์นะครับนะรูปภาพนะครับขึ้นมานะครับตัวโปรแกรม Print Picture นะครับก็จะโชว์รูปภาพขึ้นมา ท่านก็สามารถที่จะเลือกปรินเตอร์นะครับนะเลือกขนาดนะเลือกคุณภาพนะครับนะ ตอนนี้ก็สามารถเลือกได้นะครับนะ หรือจะ เลือกการปริ้นนะครับนะปริ้นครึ่งหน้านะครับนะ หรือปริ้นเต็มหน้ากระดาษอย่างเงี้ยลักษณะนี้นะครับตัวนี้ก็สามารถเลือกได้นะครับนะหรือปริ้นในหลายภาพนะครับนะลักษณะนี้นะครับ ก็ได้นะครับเลือกขนาดนะครับตัวนี้ก็สามารถที่จะเลือกได้นะครับถ้าหากเลือกไปนะครับนะ ลองดูนะครับ เนี่ยนะครับปริ้นหลายๆหลายๆภาพนะครับในในกระดาษกระดาษ เดียวนะครับ เสร็จแล้วท่านก็เมื่อได้ภาพตามต้องการนะครับท่านก็กดแค่กดปริ้นนะครับนะกดปริ้นนะตัวโปรแกรมก็จะถูกตัวไฟล์ภาพมันก็จะถูกปริ้นออกมานะครับ อันนี้ก็เป็นทิปมาฝากสำหรับวันนี้นะครับ ในเรื่องของการปริ้นรูปภาพนะครับนะ จากไลน์ในคอมทำยังไงนะครับ ก็ลองทำดูนะครับ แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้าอย่าลืมกดติดตามกด subscribe ช่องเรานะครับ เพื่อรับชมคลิปใหม่แล้วก็ถ้าเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็โปรดกดแชร์ให้เพื่อนๆได้เรียนรู้ไปด้วยกันครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ